ช่ไหมมันก็แบบว่ายากที่จะขนต้นไม้ไปด้วยอ่ะหนูก็เลยโอ๊ย ทุกคนช่วงนี้ของเดือนหนูจะเซนซิทีฟหน่อยๆนะ <laughs> แต่หนูรู้สึกว่าแบบว่าเออหนูทำต้นไม้ตายหนูว่ายังไม่ตายแต่มันเหี่ยวอ่ะ เออประมาณนี้คือแบบว่าน้องเหี่ยวมากแล้วคือหนูกลับมาแล้วคือหนูน้ำตาไหลแล้วหนูก็เลยรีบพาน้องไปแบบโอ๊ย ไปเติมน้ำเลยอ่ะเพราะหนูกลัวมันตายอ่ะโอ๊ยทุกคนช่วงนี้ของเดือน แบบแป๊บนึงนะ หนูไม่สามารถหยุดร้องได้ ประมาณนี้คือ อืมแต่ว่าเรียกว่ายังไงก็หนูก็จะถ้ามันถ้าน้องไม่เป็นอะไรมากเพราะน้องยังเขียวอยู่แต่ว่ามันแค่เหี่ยวนิดหน่อยแต่มันแบบทุกคนจำภาพก่อนที่หนูจะไปได้ใช่ไหมที่หนูให้ดูคือน้องเต่งตึงแล้วเป็นใบไม้ที่แข็งมากแต่ตอนนี้น้องเหมือนแบบผักบุ้งอ่ะที่มันแบบอ่อนๆอ่ะแต่ก็คิดว่าน่าจะกลับมาได้ค่ะ นี่ไม่เคยร้องไห้ในไลฟ์เลยนะแต่ก็โอเคก็ประมาณนี้หนูก็จะบำรุงรักษาเฮดวิกให้ดียิ่งขึ้นนะคะเพราะว่าไปตั้งสองอาทิตย์แล้วก็ อืม หนูก็ถ้าเกิดว่าแบบว่าหนูอ่ะ เป็นคนที่บอกแล้วว่าหนูเป็นคนเลี้ยงอะไรไม่ได้เพราะว่าถ้าเลี้ยงแล้วมันตายหนูจะร้องไห้หนักมาก แล้วแบบว่าเป็นต้นไม้ต้นแรกในชีวิตต้นที่สองในชีวิตที่ได้เลี้ยงเองต้นแรกคือกระบองเพชรแล้วน้องก็ตายแต่ต้นกระบองเพชรต้นนั้นน่ะป้อร้องเพลงให้มันฟังทุกวัน ขึ้นแล้วแล้วน้องก็ตายอะไรอย่างเงี้ยแล้วคือหนูไม่อยากแบบไม่อยากเลี้ยงอะไรอีกเลยใช่ไหมแล้วพอแบบเออพอไว้ใจตัวเองว่าแบบเออเราจะเลี้ยงได้แล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบพอมาเจอแบบเนี้ยมันเหี่ยวแล้วมันก็แบบ โอ้ก็แบบโอ้ยอะไรอย่างงี้แต่ก็เดี๋ยวหนูไปสองอาทิตย์ดีนะที่ยังแบบใบยังไม่ใบยังไม่เทิร์นเป็นสีน้ำตาลแล้วก็ยังไม่แบบดำแล้วแบบ ดินก็ยังไม่แห้งก็ยังมีความเขียวอยู่แค่มันเหี่ยวก็เลยคิดว่าแต่หนูเอามันเจอแดดอยู่แต่หนูก็เลยคิดว่าแบบ อืมนั่นแหละ